สวัสดีพี่น้อง โอ้ย อากาศหนาวคักมื้อนี้ ติดลบสอง กะทางอื่นก็สิหนาวกว่าอยู่ดอกหวาทางยุโรป แต่ว่าสำหรับข้อยก็หนาวแล้ว มื้อนี้สิพาไปหาแนวนัวๆมาไว้กิน จะไปร้านไทยพี่น้อง น้ำปลาแดกหมดกินแล้วจ้า มีแต่ตำกับตำหลาย ทั้งตำทั้งยำ น้ำปลาแดกหมดแล้วสิลงไปหาซื้อปลาแดกมาไว้ เก็บภาพสวยๆเก่าๆมาให้เผื่อพี่น้องจะลืมเมืองบาฟ บาฟสปา ชื่อเมืองก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะ มาเมืองบาฟต้องเห็นตรงนี้นะคะ เวีย <laughs> เขื่อนจ้ะ แต่ตึกเขาสวยงามพี่น้องเขาแบบบ่มีสีอันนั้นเป็นสีธรรมชาติสีอิฐ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเพชรจักวงก่อน <laughs> ให้มันสมฐานะเจ้าของก่อน เออ มันจะเม็ดเป่งๆ สิได้มีปัญญาใส่นำเพิ่นบ่น้อ เป็นคนบ่มักใส่เครื่องประดับแต่พี่น้องครับ นาฬิกงนาฬิกาสร้อยคงสร้อยคอแหวนแต่งงานก็มีก็บ่ใส่ <laughs> พ่อใหญ่จนถาม เพราะว่าเป็นคนขี้ลืม เวลาอาบน้ำมันต้องถอดถอดถอดเป็นคนขี้ลืมพี่น้องแล้วเป็นคนบ่มักใส่เครื่องประดับ นาฬิกานี่แล้วเลย นาฬิกาก็เบิ่งเอาอยู่ในมือถือเอาจ้ะ อืม ถึงร้านไทยแล้วพี่น้อง ร้านเดิมละบ้านต้นนะคะ อยู่เวสเทิร์น
สวัสดีค่ะ
ทางออกเวสเทิร์น เวสเทิร์น มันสะกดชื่อถูกบ่ล่ะพี่น้อง มาเลยจ้ะเจ้าของร้านก็ใจดี โซนของแห้งพี่น้อง น้ำปลา น้ำมันหอย โซนโซเดียมกับโซนนั่นเส้นข้าวปุ้น มีทุกเส้นเลือกเอาเลยจ้ะ มาถึงก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อน ค่อยสิซื้อทีหลังดอกน้ำปลาแดกซื่อๆ ว่าสิมาเอาน้ำปูนำถามร้านแม่ค้า แม่ค้าว่าน้ำปูจักหน่อยค่อยมาว่าซั้น จะมามื้อนี้ล่ะ แต่ว่ามันจะมาจักโมงบ่รู้ก็เลยบ่ท่าเอา ก็เลยอดกินซ้ำบัดเทื่อนี้ ของก็มีหลาก พอได้กินอยู่ ผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกมัน พวกอึดอยู่อึดกินมันก็อึดเป็นบางอย่างจ้ะพี่น้อง สมัยนี้มันบ่อึดดอก มันมีร้านจีนร้านหยังอยู่ คันเรารู้แหล่งรู้หยังมันก็พอได้กินอยู่จ้ะ เรา เราไปเป็นมาเป็น สำหรับคนมาใหม่ใหม่เพิ่นก็ไปบ่ทันได้เป็นยังบ่รู้หม้องเพิ่นก็สิว่าหากินยากอยู่ แต่ว่าเรื่องราคาก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่ เพราะว่ามันเป็นของ import เนาะจ้ะเนาะ มันเป็นของมาจากบ้านเรา มันก็ต้องราคาแพงอยู่แล้ว บ่ว่าอยู่ประเทศใด ปลาทาไก่ก็มี อันนี้ลูกชิ้นเห็นบ่ลุง มีหลายแบบทั้งปิงปอง ทั้งบ่ปิงปอง อันนี้บาทาไก่ดอก มาเอาปลาแดกซื่อๆเด้พี่น้อง
สวัสดีป๋า
นั่งรถมาเอาปลาแดกซื่อๆขาดปลาแดกบ่ได้
ไม่เจอกันตั้งหลายปีนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นยังไงสบายดี
ร่างกายต้องการปลาแดกจ้า
สบายดี
อืม ตอนนี้ป๋าเกษียณแล้วเหรอ
โอ้ยเกษียณมันต้องสิบปีแล้วอายุ
อืม
ใช่ไหมไม่
ได้ปลาแดกก็หลายยี่ห้ออยู่
แล้วเล่นไม่เป็น การ์ตูน ดูแต่หนัง ดูแต่
มาฮอดบ้านก็ฟ้าวหาบักพริกบักถั่วมาล้าง คั่วครกคั่วสากมาตำบักพี่น้องเอ๋ย สิใส่น้ำปลาร้านัว แม่อีพิมจ้ะมื้อนี้ใส่ปลาร้าพิมพ์ดี ตำบุบๆแบะๆจักหน่อยหนึ่ง บีบบักนาวจวดจ๊าด น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง ชูรสบ่ต้องใส่หลายเพราะยี่ห้อนี้มันนัวลึก <laughs> อยู่ในหั้นหลายดอกชูรส น้ำตาลก็คือกันบ่ต้องใส่หลาย เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย น้ำลาย